โอ้ย ไม่ต้องขุดครับ งัดเอาเลย โอ้อันนี้น่าจะตอใหญ่ขุดด้านข้างออกก่อนครับ เดี๋ยวมาดูตอนี้ครับ โอ้ย อุ้ยกระจายเลยไม่ต้องขุดอ่ะ ต่อต่อกฐินนรงค์ครับ
งั้นน้ำฝนไม่ได้เลยครับหน้าแล้งก็ ทำยากครับ
อันนี้เขาก็จะงัดเลยหรือเปล่า ฟืบ เรียบร้อยแน่นอนเลยตอนนี้ ทดสอบพละกำลังหน่อยสิ แบบไม่ต้องขุดอะ งัดเอาเลยได้ไหม โอ้ยขุดไว้ ตอใหญ่ขนาดนี้ต้องต้องขุดแล้วแหละ เพื่อไม่ให้อ่า เสียแรงรถ อ่ะ อ่ะยัง เขาเขาไม่ลองงัดดูก่อนนะ โอ้ขนาดรากยัง ยกล้อเลยอะ แต่ว่าต้นใหญ่น่าดูเลยเนี่ย ยืนดูก่อนครับ น่าจะใช้เวลานานเหมือนกันนะ ต่อนี้ครับ วืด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 อู้ อ่าใช้ดันครับ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วอะ เอ้ย โอเค ผ่านครับ